ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน๊ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็น โน๊ตบุ๊ค HP โมเดล หนึ่งห้าขีดสองศูนย์หนึ่ง ที เอ็กซ์ นะครับ อาการก็คือตัว แบตเตอรี่บวมนะครับ อันนี้คือแบตลูกค้าตัวเดิมตัวเก่านะครับ บวม บวม บวมบวมเป่งเลยนะครับ แบตเตอรี่บวมแล้วก็มันจะดันตรง touchpad นะครับ อันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นแบตเตอรี่แท้ตรงรุ่นนะครับ ดูตรง part แบตได้นะครับ แบตเตอรี่ part ที อี ศูนย์ สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตรง รุ่นนะครับผม อันนี้กำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จแล้วก็ลอง test ดูอีกทีนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนำเครื่องเข้ามาตรวจซ่อมได้นะครับผม ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับ Big C Extra หาดใหญ่นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับ ไลน์แอดนะครับ แอท ซี แอท คอม นะครับผม ขอบคุณครับ